สวัสดีค่ะ ลิลลี่วันมณีพรสวรรค์นะคะ วันนี้ลี่ก็ได้รับกรุณาพระเมตตาจากหม่อมเจ้าอุทัยกัลยาภานุพันธ์ พระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ท่านทรงเมตตาให้ข้าพเจ้าลิลลี่วันมณีพรสวรรค์ น้อมนำผ้ากฐินมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่วัดชนะตาราม อำเภอชำนิ จังหวัดชำนิ ขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนร่วมกันสาธุอนุโมทนา เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศของวันนี้นะคะ และเป็นกำลังใจให้ลิลลี่ด้วยนะคะ ลิลลี่ก็เป็นผู้แทนพระองค์ หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์ ด้วยเกล้าด้วยเคารพค่ะ
ศูนย์รวมจิตใจเอิงเอยศูนย์รวมศรัทธา มากด้วยประชา บูชา ด้วยจิต หลวงพ่อชำนิด ศักดิ์สิทธิ์ พวกเราร่มเย็นเอิงเอยพวกเราเป็นสุข หลวงพ่อปัดทุกข์ดูแล ให้มารพ่ายแพ้ไป ผู้คนมากมายมาขอพร วิงวอนหนุนนำกรรมดี บารมีหลวงพ่อชำนิดท่านช่วย ให้รวยให้สุขให้ยศ วันนี้พวกเรามาพร้อมเพรียง ส่งเสียงฟ้อนรำดังก้อง มากมายประชาปรองดอง พร้อม ใจถวายด้วยจิตใต้ฟ้าเขตขามยามเลิกดีใต้ฟ้าชำนิบ้านเราหลวงพ่อคอยคุ้มปัดเป่าศูนย์รวมใจเราหลวงพ่อชำนิด เมืองสามลำห้วย มากด้วยปลาขาวข้าวขาวมะลิหลวงพ่อชำนิด ศักดิ์สิทธิ์ ศูนย์รวมจิตใจ เอิงเอยศูนย์รวมศรัทธา มากด้วยประชา บูชา ด้วยจิต หลวงพ่อชำนิด ศักดิ์สิทธิ์ พวกเราร่มเย็นเอิงเอยพวกเราเป็นสุข หลวงพ่อปัดทุกข์ดูแล ให้มารพ่ายแพ้ไป ผู้คนมากมายมาขอพรวิงวอนหนุนนำกรรมดีบารมีหลวงพ่อชำนิดท่านช่วย ให้รวยให้สุขให้ยศ วันนี้พวกเรามาพร้อมเพรียงส่งเสียงฟ้อนรำดังก้องมากมายประชาปรองดองพร้อมใจถวายด้วยจิตใต้ฟ้าเขตขามยามเลิกดีใต้ฟ้าชำนิบ้านเราหลวงพ่อคอยคุ้มปัดเป่าศูนย์รวมใจเราหลวงพ่อชำนิด วันนี้พวกเรามาพร้อมเพรียงส่งเสียงฟ้อนรำดังก้องมากมายประชาปรองดองพร้อมใจ ถวายด้วยจิตใต้ฟ้าเขตขามยามเลิกดีใต้ฟ้าชำนี้บ้านเรา
ข้าพเจ้าเป็นผู้แทนพระองค์ หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธุ์ พระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 วันนี้ท่านมีความศรัทธา และร่วมถวาย ปัจจัยและผ้ากฐิน แด่วัดชำนิอำเภอชำนิตำบลชำนิ ท่านมีความกรุณา ขอสาธุและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคน จังหวัดชำนิอำเภอชำนิ ด้วยกันทุกคนเจ้าค่ะ และขอให้บุญกุศลที่หมู่เหล่าทั้งหลาย ร่วมกันก็ขอให้บุญหนุนนำให้ทุกท่านทุกคนจงเจริญมีแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรือง คิดหวังสิ่งใด ตามปรารถนาก็ขอให้สมหวังด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอสาธุอนุโมทนาแด่ทุกท่านเจ้าค่ะ
ผู้คนมากมายมาขอพรวิงวอนหนุนนำกรรมดีบารมีหลวงพ่อชำนิดท่านช่วย ให้รวยให้สุขให้ยศ วันนี้พวกเรามาพร้อมเพียงส่งเสียงฟ้อนรำดังก้องมากมายประชาปรองดองพร้อมใจถวายด้วยจิตใต้ฟ้าเขตขามยามเลิกดีใต้ฟ้าชำนี้บ้านเราหลวงพ่อคอยคุ้มปัดเป่าศูนย์รวมใจเราหลวงพ่อชำนิด วันนี้พวกเรามาพร้อมเพียงส่งเสียงฟ้อนรำดังก้องมากมายประชาปรองดองพร้อมใจถวายด้วยจิตใต้ฟ้าเขตขามยามเลิกดีใต้ฟ้าชำนี้บ้านเราหลวงพ่อคอยคุ้มปัดเป่าศูนย์รวมใจเราหลวงพ่อชำนิด เมื่ องสามลำห้วย มากด้วยปลาขาว ข้าวขาวมะลิ หลวงพ่อชำนิด ศักดิ์สิทธิ์
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องลิลลี่วันมณีพรสวรรค์นะครับ วันนี้เป็น ผู้แทนในองค์หม่อมเจ้าอุทัยกัลยาภานุพันธ์นะครับ ก็ มอบผ้าไตรกฐินประธานที่วัด ชนะตารามอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ ที่พระองค์ท่านแต่งตั้งให้น้องลิลลี่เป็นผู้แทนในองค์นะครับ ในวันนี้รู้สึกดีใจและปลาบปลื้มใจนะครับ แทนน้องลิลลี่แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้งานสำเร็จลุล่วงออกมาด้วยดี กราบขอบพระคุณครับ
แล้วก็ลี่ก็ขอฝากช่องของลิลลี่ราชินีนาคราชด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ลิลลี่ด้วยนะคะลี่ก็จะนำทุกผลงานที่ลี่ได้ ปฏิบัติแล้วก็จัดสร้างสรรค์ความสุขให้กับพี่ๆทุกคน ฝากติดตามลิลลี่วันมณีพรสวรรค์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ